ไปกันไมซ์วันนี้อยู่ที่ภูมิใจการ์เด้น TCEB จัดกิจกรรมขับเคลื่อน Agile สร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกัน มุ่งสู่การเป็นองค์กรที่มีความคล่องตัว เริ่มด้วยกิจกรรมล่องเรือสัมผัสวิถีประวัติศาสตร์ชุมชนริมคลองบางขุนเทียน ทำบุญถวายเทียนร่วมกัน
Core value หนึ่งที่วันนี้เรามาจากทีมว่า TCEB Pro Core value วันนี้มีอะไรบ้างครับที่น่าจะเกี่ยวข้อง Teamwork Environmental Professional Be Innovative Opportunity Seeking และ Customer Focus Result Oriented
ได้รู้ถึงการที่เราจะ Agile ได้ เราต้องรู้ข้อมูลเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีเยอะแยะมากมายเลยข้อมูลหลักๆขององค์กรว่าจะเป็นเรื่อง Seven Theme MICE City หรือว่าจะเป็นในเรื่องของไมซ์เพื่อชุมชน
ท้ายด้วยการทำเวิร์กช็อปทำขนมร่วมกันต่อยอดการเรียนรู้ในสถานที่จริง
แต่สิ่งที่สำคัญครับเราต้องถอดบทเรียนแล้ว implement เข้าไปอยู่ในส่วนเราให้ได้บ้าง
มันตอบโจทย์นะคะในส่วนของ TCEB Pro แล้วก็ทางด้านของ Sustainability จริง ๆ นะคะและสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่การเรียนรู้แต่ในห้อง ประชุม แต่วันนี้เนี่ยพวกเราได้มาเรียนรู้ในส่วนของ ห้องประชุมที่เป็นธรรมชาติมันเป็นของจริง ได้เข้าใจคำว่า TCEB Pro ได้ลึกซึ้ง
ครั้งหน้าไปกันไมซ์จะไปกันที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ